สำบายดี พี่น้องทุกคนทุกคนทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว และต่างประเทศและอีกหลายๆประเทศ วันนี้พ้อกับตาไส้ ทางช่องสมจิตชาแนล คือเก่า มื้อนี้ อากาศมันร้อนสิล่อแมงจีซอนพี่น้องอากาศร้อนร้อนหลาย ล่อแมงจีซอน ว่าวิธีการล่อแมงจีซอน ล่อกันแบบใดสิพาพี่น้องไปเบิ่งอุปกรณ์มีหยังแหน่ ของตาไส้ พาพี่น้องไปเบิ่ง ไปเบิ่งนำกันว่า ล่อกันวิธีใด ไปเบิ่งนำกันได้อพี่น้องเด้อ จะได้เห็นวิธีการล่อแมงจีซอน <coughs> บ่ต้องเจ็บบ่ต้องเจ็บนำตามดิน บ่ต้องก้มที่ข้านที่โคงเจ็บดอกพี่น้อง ไปเบิ่งวิธีการของตาไส้เฮ็ด ว่าล่อกันแบบใดเฮ็ดแบบใดไปพี่น้องไปเบิ่งนำกัน พี่น้อง พาไปเบิ่ง อาหารตามฤดูกาล อาหารเลิศรส อาหารเลิศรส ของพี่น้องชาวบ้านเฮาบ้านนอกของนาเฮาพี่น้อง สิพาไปเบิ่ง <coughs> หม่องล่อแมงจีซอน เบิ่งนำกัน อุปกรณ์มีหยังแหน่ไปพี่น้องพาไปเบิ่ง จากมืดเล็กน้อยเด้อพี่น้องเด้อนี่ตู้ลำโพง ใช้ลำโพง ลำโพงบ้านลำโพงเสียงขยายหน่อยฮะแล้วครับ นี่ลำโพง อันนี้เป็นหลอดไฟหลอดนีออนธรรมดาพี่น้อง แต่มีความพิเศษในการล่อ นี่พี่น้อง พี่น้องคงจะเห็น นี่คือหลุมหลุมพี่น้องหลุม แต่บ่ชัดเด้อนี่มันมืด มันกลางคืน หลุมนี่เฮาอาศัยแมงจีซอน มาลงในหลุมเฮาบ่ต้องไปเก็บตาม ริมตามขอบ ตามแคมหลุม มันลงมานี่ ลงมานี่อย่างเดียวเฮาบ่ต้องไป ก้มเจ็บไม่ปวดหลังปวดเอวพี่น้อง อาหารตามฤดูกาลเฮาประเภทนี้ บางคนเอิ้นว่ามาอีกแล้วอาหารญี่ปุ่น แต่เป็นของไทยเฮาเหรอพี่น้องเอา สิพาพี่น้องไปเบิ่งอุปกรณ์ที่อีกจำนวนหนึ่ง ที่ใช้เสียงล่อ เสียงนั้นมาจากไสไปพี่น้องพาไปเบิ่ง ไปเบิ่งไปดู ไปดูได้เลยอยู่เฮียนนี่แหละครับ อยู่เฮียนตาไส้หรือเฮียนน้อยอยู่ทงดอก แต่ความสบายสะดวกก็มีน้ำ มีน้ำมีไฟฟงไฟฟ้าเรียบร้อย น้ำบาดาลประปามีครบ อยู่คนเดียว อยู่คนเดียว นี่พี่น้องนี่ เป็นเครื่องขยายเสียง เดี๋ยวอยู่ในมุมมืดพี่น้องนี่ อาจจะเห็นมืด ทดสอบเปิดก่อนพี่น้อง <coughs> นี่เขาใส่เสียงจากโทรศัพท์ นี่พี่น้องเขาเห็นโทรศัพท์ หรือแท็บเล็ตก็ได้ที่โหลดได้ นี่มาแล้วนี่เป็นแอป พี่น้องอย่างแอปมันจะซ่อนมวลเขียวๆนี่พี่น้อง เขียวโหลดมาจากตัวนี้ Play Store ดังอยู่หมดเครื่องสอดแจ้ง3 มื้อ 3 คืนบ่มีดับพี่น้อง เสียงตัวนี้ เดี๋ยวที่ทดสอบไปเบิ้งพี่น้อง ขั้นแรก ทดสอบก่อนพี่น้องนะ ทดสอบก่อนว่าจะใช่หรือไม่ใช่ใส่เสียงจะซ่อนบ่แม่นบ่ ทดสอบก่อนโอ้ยกล่องเลยพี่น้อง ยังอยู่คนเดียวเนาะ ขาตั้งกล่องมันพลิก เห็นได้พี่น้องเด้อ เดี๋ยว ทดลองให้ดู พี่น้องเห็นบ่แอปเป็นจะซ่อน เด้อทดสอบ รอแป๊บเดียวรอมันโหลดพี่น้อง มันโหลดแล้วเห็นผมมันจะซ่อน <coughs> มันก็ตัวแมงจีซอน ที่มันใส่เสียงจากมัน จากจีซอน เห็นบ่ปุ่มแดงๆเขาเป็นว่า ปิด ถ้าเปิดนี่คือช่องว่างพี่น้องเดี๋ยวทดสอบเสียงก่อน นี่คือเสียงแมงจีซอนหรือเสียงแมงกะซอน ที่ใส่ล้อ หลังจากนั้น นี่ใส่เสียงขยายนี่คือสายสัญญาณ เสียบกับโทรศัพท์แค่นี้พี่น้องเขาเสียงขยาย เสียบเข้าไปเลยมีรู นั่นเสียงออกไปข้างนอกพี่น้อง เสียงไปสู่ข้างนอกเรียบร้อย รอเบิ่งว่าสิมีแมงจีซอน ลงหลุมบ่รอแป๊บเดียวพี่น้องติดตามมาไปเรื่อยพี่น้อง FC ติดตามไปเรื่อยๆ ฟัง <coughs> นั่นเสียง เนี่ยนะ นี่ก็เสียงแมงจีซอนอยู่ข้างนอกพี่น้อง น้องใช้เวลาเบิ่งหลุมรอจีซอนนั่นแล้วจะพาพี่น้องไปเบิ่งมันมีจีซอนลงบ่ หลังจากเขาเปิดเครื่องขยายประมาณ15 นาที ว่ามันเป็นไงมีแมงมาลงบ่เบิ่งน้ำกัน โอ้ลำบากรอดหัวพี่น้องเอ้ย <coughs> ไปดูด้วยกัน ใกล้มาถึงแล้วพี่น้อง แท่งไฟบนนั้นนั่นพี่น้องแมงจีซอน มันลงมากที่เฮาบ่ต้องไป ก้มจับมันลำบาก พี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยพาพี่น้องมาตัก นี่คือแมงจีซอนนั่น อุปกรณ์นั่นน่ะสังเกตได้พี่น้อง กระแลนลงมันมากกระแลนลง โตขึ้นโตลง โอ้มีหลายพี่น้องเป็นกิโลเลยนี่ บ่หลุด2 โล ประมาณ2 กิโลกว่าแล้ว โอ้มากันหลาย เดี๋ยว <coughs> อีกสักครู่ มาตักพี่น้อง มาตัก นั่นน่ะ พี่น้องบินมา บางตัวก็บินตกน้ำเลยบางตัวก็แล่นมาพี่น้อง กำลังแล่นมานั่น อยู่กับแสงไฟ ไว้แค่นี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวมาตัก สิพาพี่น้องมาตักว่ามันสิได้หลายบ่ มัน <coughs> บินวนไปวนมากับหลอดไฟพี่น้อง มันได้ยินเสียง ก็มายินเสียง ล้อ เริ่มมาหลายแล้ว เดี๋ยวสิตักให้พี่น้องมาตัก เป็นกิโลพี่น้อง ประมาณ2 โล แค่นี้ก่อนพี่น้องมาตักนำกัน <coughs> มาพี่น้อง ในเวลาตักแมงจีซอนแล้ว ในเวลา โอ้ โอ้หลายครับพี่น้องเอ้ย มีเยอะมีเยอะ มีเยอะพี่น้องก็จะเห็นนะพี่น้องเนาะ มีเยอะ ตัวบางตัวกำลังสิลง เสียงจีซอนปนกับเสียงจักจั่นพี่น้องเอ้ยอย่าว่าเสียงหยังมันเสียงหยัง บ้านนอกบ้านนาเฮา บินกันจนละวันอยู่นี่นี่แนวตักพี่น้อง นี่ตักรอบแรกเด้อพี่น้องเด้อ ได้หลาย ตักแค่นี้ จีซอนจีซอน โอ้มีแต่ตัวแม่ไข่พี่น้องเลย จีซอนแม่ไข่ ได้เยอะ ได้เยอะแยะ บางตัวกำลังสิมาพี่น้อง บางตัวกำลังมาลงหลุม นี่พี่น้อง เฮาลงเฮ็ดหลุมนี่ เฮาบ่ต้องไปล้างลำบาก ก็ล้างอยู่ แต่ว่ามันก็สิบ่มีดินเกาะหลาย เพราะว่ามันตกลงดิน ตกลงในน้ำนี่ครับ โทษหลายๆ แล้วน้ำดินก็จะออกไป แต่ตัวแมงจีซอน เวลาเอาไปล้าง มันก็ล้างง่าย ล้างสะดวก ความสะอาดก็หลาย เวลาเอาไปเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดประกอบอาหารนี่มันก็ คือมันบ่มีดินให้เป็น เวลาเรากินลงไป เวลาเราหย่ำมันสิบ่ถืกดิน เวลาเราเคี้ยวเราขบ พี่น้อง ก็ติดตามไปเรื่อยพี่น้อง ซั่วสอดแจ้งก็คือสิได้หลายเติบ นี่ก็ประมาณ 3 ทุ่มพี่น้อง ในช่วงนี้ประมาณ 3 ทุ่ม 3 ทุ่มโดยประมาณ เป็นเวลามาตรฐานนี่ก็ให้มันตัก ครับ เสียงออกจากกันพี่น้อง ออกจากลำโพง ปนกันกับเสียงจักจั่นอยู่ในป่าพี่น้องเอ้ย กลางค่ำกลางคืนจักจั่นก็ฮ้อง บ้านนอกบ้านนาเฮามา นี่ ตักแล้วก็ ตักแล้วมาเก็บไว้นี่พี่น้อง เก็บไว้ที่นี่สถานที่เขาเตรียมไว้ คือโอ่ง เป็นโอ่งมังกร โอ่งมังกร เออ ก่อนพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวเราค่อยมาล้างทีนึง เป็นละแจ้งมาแล้วพี่น้องค่อยล้าง เอา ได้แค่นี้ก็รอบแรกพี่น้องเอ้ย เอาแค่นี้ก่อน รอบางรอบที่สอง ประมาณตี 3 ตี 4 แล้วพี่น้อง พักรอบที่สอง แล้วก็จบแต่เพียงแค่นี้ บายบาย ไปก่อนรอบนี้ มันตักตอนที่สองพี่น้อง ตอนที่สอง เวลาตี 4 พอดี นอนตื่นขึ้น มันเป็นอย่างนี้เบิ่ง โอ้ หลายครับพี่น้องรอบนี้ มันจะแมง แมงเยอะจริงๆ ครับ นี่เป็นอะไร ตัวกำลังบินมาก็มี สังเกตดีๆ โอ้ มากันหลาย มากันเยอะมาก มาที่เด็กพี่น้อง เป็นแมง นี่คือวิธีการล่อแมงจีซอน พี่น้อง เฮาบ่ต้องไปก้มเก็บดอก คือว่าจีซอนสิลงเป็นช่วง คือนี่ช่วงหัวค่ำนี่ก็ลงหน่อย นี่ก็มาช่วงดึกก็ลง ลงกันหลาย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อพี่น้องเด้อ มีความคิดเห็นว่าจังใด กับการต่อแมงจีซอน ล่อแมงจีซอน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ เพราะติดตาม แต่รอติดตามคลิปต่อไป นี่พี่น้อง งามๆ เด้อพี่น้อง สวยๆงามๆ มาดูทหารโลพี่น้องนี่รอบนี้ 4 โล 5 โลเนี่ย นะพี่น้อง เฮาก็บ่ต้องไป เสียเวลาไปนั่งถ้าเจ็บ เปิดเสียเวลานอนอยู่ในเฮือนพี่น้อง นอน สำหรับคลิปนี้บายบายพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อบายบายเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ